สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ เราจะมาต่อนะครับว่าในเรื่องของทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ ในเรื่องของทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยตอนนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการแก้สมการพหุนามอยู่นะครับ ถ้าพูดถึงการแก้สมการพหุนามนะครับ เราก็คืออะไรลูกก็คือเราจะใช้การแยกตัวประกอบพหุนาม เราจะใช้การแยกตัวประกอบ พหุนาม px นะครับ เมื่อเราแยกตัวประกอบแล้ว เราถึงจะมาใช้ทฤษฎีเศษเหลือเนี่ยเป็นตัวช่วยในการแยกตัวประกอบ ถามว่าการแยกตัวประกอบพหุนาม px เนี่ยมันมีอยู่ประมาณอยู่ 2 กรณีนะครับ ในกรณีแรกนะครับคือกรณีที่ ดีกรีนะครับดีกรี2ถ้าเป็นพหุนามดีกรี2นะครับมันแยกได้ง่ายนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อหาที่เราเรียนมาแล้วในม.ต้นนะครับ การแยกพหุนามดีกรี2ก็คือว่ามันมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแยก2วงเล็บนะครับ แยก2วงเล็บ อีกวิธีหนึ่งจะเป็นการใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ หรืออีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะมีสูตรอยู่ตัวหนึ่งจำกันได้ไหมเอ่ย x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะครับ ถ้ากรณีที่เป็นพหุนามดีกรี2เราสามารถทำได้ 3 วิธีนี้นะครับ แต่ที่เราเรียนในเนื้อหาม.4 เนี่ยมันจะเป็นพหุนามที่ดีกรีมากกว่า 2 นะครับ กรณี ที่ ดีกรี มากกว่า 2 นะครับ ถ้าในกรณีดีกรีมากกว่า 2 นะครับ เราจะใช้การเดาตัวประกอบ โอ้นักเรียนนะครับ ใช้การ เดาตัว ประกอบของ พหุนาม px นะครับแต่นี้เดาอย่างไร เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูว่าเราจะเดาอย่างไรนะครับนะครับนักเรียนมาดู ที่ครูบอกว่ามันจะเป็นการเดาตัวประกอบในกรณีที่การหาตัวประกอบพหุนามที่ดีกรีมากกว่า 2นักเรียนดูข้อนี้เขาบอกว่าให้พหุนาม px มาคือ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก 3x ลบ 5 อันนี้เป็นพหุนามดีกรีอะไรครับ นี่ไงพหุนามดีกรี3นะครับ ในข้อนี้ครูเลยคิดว่าครูจะเดาแล้วครูจะเดาว่า x ลบ1เนี่ยเป็นตัวประกอบของพหุนามตัวนี้ เราจะดูซิว่า x ลบ1เป็นพหุนามเป็นตัวประกอบของพหุนามตัวนี้จริงหรือเปล่า โดยใช้วิธีการหารยาว นะค การตั้งหารยาวมันยาวสมชื่อเลยนะครับนักเรียนดูนะ ตัวนี้เป็นตัวตั้ง x กำลัง3ขอโทษนะครับ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก 3x ลบ5เดาว่าตัวนี้เป็นตัวประกอบแสดงว่าครูก็หารด้วย x ลบ1นะครับ แต่นี้มาดูซิถ้าหารด้วย x ลบ1วิธีการหารก็เริ่มเลยนะครับอะไรที่มาคูณ x แล้วจะได้ x กำลัง3ก็คือ x กำลัง2เพราะฉะนั้นเวลาเราหาตรงนี้ก็ x กำลัง2คูณ x ได้ x กำลัง3 x กำลัง2คูณลบ1ได้อะไรครับ ลบ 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 x กำลัง2นะครับตอนนี้ลบกันออกมาได้เท่าไหร่นะครับ 4x กำลัง2ลบ x กำลัง2นะครับได้เท่าไหร่เอ่ยลบลบเป็นบวกได้ 5x กำลัง2ดึงบวก 3x มา หารต่อเลยครับ อะไรคูณกับ x เราได้ 5x กำลัง2ก็คือบวก 5x นะครับตอนนี้บวก 5x นะครับ 5x คูณ x ก็ได้ 5x กำลัง2เห็นไหมครับว่าเราจุดประสงค์เราต้องการตัวที่ลบแล้วจะทำให้หายทีละตัวนะครับตอนนี้ได้ 5x กำลัง2 5x คูณลบ1ได้ลบ 5x นะครับตอนนี้มันจะเหลืออะไร 3x ลบด้วยลบ 5x ก็กลายเป็น 3x บวก 5x เป็นเท่าไหร่ครับ 8x 5x กำลัง2ลบ 5x กำลัง2ก็0นะครับดึงตัวสุดท้ายลงมาคือลบ5อะไรคูณ x นะครับแล้วได้ 8x ก็คืออะไรครับบวก 8 เพราะฉะนั้นจะได้เป็น8คูณ x ได้ 8x 8คูณลบ1ได้ ลบ8หาตัวนี้เท่าไหร่ครับลบ5ลบด้วยลบ8ก็กลายเป็นลบ5บวก8กลายเป็นเท่าไหร่ครับ3ลบ 8x ลบ 8x ก็เหลือ0เพราะฉะนั้น ข้อนี้นะครับ x กำลัง2x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก 3x ลบ5นะครับหารด้วย x ลบ1ผลลัพธ์ที่ได้เท่าไหร่ครับ x กำลัง2บวก 5x บวก8มีเศษไหมเอ่ยเศษ3การที่บอกว่ามีเศษ3ตัวนี้มันหมายความว่าอะไรหมายความว่า x ลบ1ไม่ใช่ตัวประกอบของ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก 3x ลบ5และถามว่าเราจะดูยังไงแล้วตัวนี้เป็นตัวประกอบหรือเปล่าการที่จะดูว่าเป็นตัวประกอบหรือไม่นั้นก็คือถ้าหารลงตัวถ้าหารลงตัวมีเศษไหมครับ ถูกต้องไม่มีถ้าหารลงตัวไม่มีเศษถ้าเมื่อใดหารแล้วมีเศษเป็นศูนย์แสดงว่าตัวประกอบที่เรามาหารนั้นตัวนั้นเป็นตัวประกอบของพหุนามตั้งต้นที่เราคิดที่เราเดาเอาไว้เพราะฉะนั้นในข้อนี้ครูมีพหุนาม px ครูเลยไม่รู้ว่าครูจะแยกตัวประกอบออกมาครูเลยต้องเดาว่าคิดว่า x ลบ1เป็นตัวประกอบแต่เมื่อครูลองมาหารแล้วมันบังเอิญเหลืออะไรครับเหลือเศษเพราะฉะนั้นแสดงว่าตัว x ลบ1ไม่ใช่ตัวประกอบดังนั้นนักเรียนคิดว่าการทำแต่ละตัวทีละตัวแบบนี้โดยตั้งหารยาวทีละตัวทีละตัวแล้วก็มาดูว่าเศษเนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ นานไหมครับมันค่อนข้างจะนานในเมื่อมันค่อนข้างจะนานมันจึงมีทฤษฎีตัวหนึ่งนะครับที่จะมาช่วยเรานะครับทฤษฎีตัวนั้นคือเขาเรียกว่าทฤษฎีบทเศษเหลือ นะครับนักเรียนอันนี้เราดูแล้วว่าเราจะมาเรียนรู้ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับเพื่อไปช่วยในการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีมากกว่า2นะครับตอนนี้ทฤษฎีบทเศษเหลือคืออะไร ใช้ทำอะไรนะครับทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับคือชื่อตามตัวมันเลยครับคือใช้หาเศษนะครับเศษของการหารพหุนาม2ตัวนะครับอย่างครูเน้นคำว่าอะไรด้วย อย่างรวดเร็วนะครับและที่สำคัญเราไม่สนใจผลหารแต่เราสนใจอะไรครับ สนใจ เศษของการหาร เห็นไหมครับทฤษฎีเศษเหลือเราสนใจเฉพาะเศษของการหารไม่สนใจผลหารใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนนี้มาดูทฤษฎีนี้ทำกันอย่างไรเขากำหนดบอกว่าถ้ามีพหุนาม px มาให้พหุนามอันนี้จะเป็นพหุนามดีกรีมากกว่า2ดีกรี3ดีกรี4ดีกรี5ดีกรีใดๆก็ได้แล้วแต่นะครับถ้านำไปหารด้วยพหุนามดีกรี1ครูย้ำนะครับมันเป็นข้อจำกัดของทฤษฎีเศษเหลือว่าเราจะใช้กับที่ตัวหารเป็นพหุนามดีกรี1เท่านั้นนะครับพหุนามดีกรี1ต้องอยู่ในฟอร์มด้วยนะครับฟอร์มของมันคือ x ลบด้วย c นะครับผลหารเราบอกแล้วเราเป็นไงเราไม่สนใจผลหารเราจะสนใจเฉพาะเศษของการหารเขาบอกว่าถ้ามีพหุนาม px หารด้วยพหุนามดีกรี1 x ลบ c ผลหารเราไม่สนใจแต่เศษของการหารคือ pc ครูสรุปง่ายๆถ้าเขามีพหุนาม px ครูหารด้วยพหุนามดีกรี1 x ลบ c นะครับผลหารคืออะไรก็ไม่รู้นะครับครูใส่เครื่องหมาย question mark ไว้ แต่ เศษของการหารคือ PC ซึ่ง C 2 ตัวนี้คือตัวเดียวกัน มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างครูใช้ข้อเดิมเลยจำได้ไหมข้อที่เราใช้วิธีการหารยาวมานะครับ แต่อันนี้เราจะมาลองดูทฤษฎีบทเศษเหลือ แต่ข้อนี้เราไม่สนใจอะไรครับ ไม่สนใจผลหารและสนใจแต่เศษอ่ะตอนนี้โจทย์บอกว่าให้พหุนาม px มาเท่ากับ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก 3x ลบ5หารด้วย x ลบ1อ่ะทวนอีกนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่นี้ใครจะลืมแล้วเขาบอกว่าถ้ามีพหุนาม px ครูหารด้วยพหุนาม pt 1 x ลบ c ผลหารคือเท่าไหร่คุณไม่รู้นะครับ แต่ เศษของการหารคือ PC ถูกไหมครับตอนนี้มาดูตัวนี้ตัวหารคือ x ลบ c นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็คือ x ลบ c นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นค่า c ที่เราใช้คือเท่าไหร่ลูกนะครับ เท่าไหร่ครับ c คือ 1 ไม่ใช่ลบ1นะครับ เพราะว่าฟอร์มเขาลบแล้วสังเกตเห็นไหม ลบอยู่แล้ว c คือ 1 ตอนนี้เศษของการหารก็คือ PC นะครับ จาก px เท่ากับ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก 3x ลบ5ตอนนี้เราจะหา PC ก็คือหา p นั่นเอง p อะไร p 1 PC ก็เท่ากับ p 1อ่ะเพิ่มตรงนี้นิดหนึ่ง PC ก็คือ p 1เพราะฉะนั้น p 1ก็เท่ากับตรงไหนมี x ก็แทน x ด้วย c ตรงไหนมี c แทน c ด้วย 1 เห็นไหมครับมันลิงก์กันมา เพราะฉะนั้นจะได้1กำลัง3บวก4คูณด้วย1ยกกำลัง2บวก3คูณ1อ่ะคูณแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลบ5 1กำลัง3ได้1นะครับ1ยกกำลัง2ได้1คูณ4ได้4 3คูณ1ได้3แล้วก็ลบ5อ่ะ1บวก4ได้5 5ลบ5เพราะฉะนั้นจะเหลือ3เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ เศษของการหารพหุนามเห็นไหมครับเศษของการหารพหุนามคือบวก3หรือคือ3ซึ่งจะเท่ากับเราเช็คคำตอบโดยวิธีการอะไรครับหารยาวนะครับได้คำตอบเดียวกันแต่นี้การที่เรารู้แล้วว่ามีเศษคือ3แสดงว่า อะไรครับ x ลบ1ตัวเนี้ย เป็นตัวประกอบของพหุนาม px หรือไม่ เป็นไหมครับ ไม่เป็นเพราะอะไรเพราะว่าพอหารแล้วมันเกิดเหลืออะไรครับเหลือเศษแต่ถ้าเกิดหารแล้วมันเป็นเศษเป็น0ถ้าหารแล้วเศษเป็น0แสดงว่าตัวที่เรามาหารนั้นเป็นตัวประกอบหนึ่งของพหุนามเดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างข้อถัดไปนะครับข้อสุดท้ายแล้วจะเป็นข้อที่เราหาทดสอบด้วยทฤษฎีเศษเหลือแล้วเนี่ยเศษเป็น0นักเรียนอันนี้เป็นตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าพหุนามกำหนดให้พหุนาม px คือ x กำลัง4ลบ x กำลัง3ลบ 2x ยกกำลัง2ลบ 4x ลบ24หารด้วย พหุนามดีกรี1คือ x บวก2อ่ะก่อนที่เราจะเริ่มทำมาทบทวนอีกนิดนึงเห็นไหมครูจะย้ำเสมอนะครับเขาบอกว่าถ้ามีพหุนามมาเป็นดีกรีใดๆก็ได้ก็แล้วแต่พหุนาม px หารด้วยพหุนามดีกรี1เข้าฟอร์มไหมครับมีพหุนาม px หารด้วยพหุนามดีกรี1เราจะได้ผลหารเท่าไหร่เราไม่รู้แหละอันนี้ไม่ใช่เลข7นะครับ เป็นเครื่องหมาย question mark คุณนะครับได้คำตอบเท่าไหร่ไม่รู้แต่เรารู้ว่าเศษของการหารมันคือ PC แต่นี้เรามาดูก่อน x บวก2นะครับเพราะฉะนั้นแต่ดูดีๆนะครับว่าฟอร์มของเราต้องการให้อยู่ในรูปของ x ลบ c เพราะฉะนั้น x บวก2ครูก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น x ลบด้วย ลบ2นะครับเปลี่ยนเป็น x ลบด้วยลบ2ก็จะเข้าอะไรแล้วจะเข้ากับฟอร์มของเราแล้วเพราะฉะนั้น ค่า c คือเท่าไหร่ครับค่า c คือ ลบ2อ่ะแต่นี้เราจะหาเศษของการหารนะครับหาเศษของการหารนะครับเราดู เขาบอกว่า px คือ x กำลัง4ลบ x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 4x ลบ24เศษของการหารคืออะไร เศษของการหาร ก็คืออะไรลูก คือ PC เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจะหา PC ก็คือหาอะไร P อะไรครับ P ลบ2ตรงไหนมี x แทน x ด้วย c ตรงไหนมี c แทน c ด้วยลบ2เพราะฉะนั้น p ลบ2ก็เท่ากับลบ2ยกกำลัง4ลบด้วย ลบ2ยกกำลัง3ลบด้วย2คูณลบ2ยกกำลัง2ลบด้วย4คูณลบ2และก็ลบ24นะครับ ลบ2ยกกำลัง4นะครับจำนวนติดลบคูณกัน4ตัวคูณกันเป็นจำนวนคู่แสดงว่าคำตอบได้เป็นบวกแน่นอน2ยกกำลัง4ก็เท่ากับ 16ลบด้วยลบ2ยกกำลัง3จำนวนติดลบคูณกันเป็นจำนวนคี่ครั้งนะครับจำนวนคี่เพราะฉะนั้นคำตอบจะได้เป็นลบก็คือลบด้วยอะไร ลบ8ลบ2ลบ2ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ครับได้4ลบ4คูณลบ2ลบคูณลบเป็นบวกบวก8ลบ24อ่ะยังไม่จบยังไม่จบจะได้เป็น16ลบลบเป็นบวก8ลบ2คูณ4ได้ลบ8ได้เลยครับ บวก8ลบ24อ่ะ2ตัวนี้บวก8ลบ8หมดไป16บวก8ได้เท่าไหร่ครับ24ลบ24เกิดอะไรขึ้น เศษเป็นเท่าไหร่0นะครับอ่ะเดี๋ยวมาสรุปกัน เขาบอกว่าถ้ามี px ตัวนี้หารด้วยอะไรเอ่ย x ลบ4ได้คำตอบมาเป็นไงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ เศษคือ pc เห็นไหมครับเศษมีเศษเป็นอะไรครับเศษเป็น0แสดงว่าอะไรข้อนี้แสดงว่า x อะไรครับ x บวก2เนี่ยเป็นตัวประกอบ1ของ x กำลัง4ลบ x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 4x ลบ24เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยไวกว่าไหมการที่เราเพียงแค่มาแทนค่าลงไปเท่านั้นเองเมื่อแทนค่าเศษเป็น0เราก็รู้ว่าตัวนี้คือตัวประกอบเราจึงค่อยไปตั้งหารยาวหรือใช้วิธีการหารสังเคราะห์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อหา ทำให้ พหุนามนั้นดีกรีลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วตอนนี้เราเห็นตัวอย่างมาแล้วทั้งตัวอย่างที่เราใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยมาทดสอบแล้วทั้งเศษไม่เป็นศูนย์และเศษเป็นศูนย์อย่างที่ครูบอกแล้วนะครับว่าถ้าเราทดใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือแล้วเหลือเศษเป็นศูนย์แสดงว่า พหุนามดีกรีหนึ่งที่เราเอามาหารเนี่ยมันเป็นตัวประกอบหนึ่งของพหุนามตั้งต้น แต่ถ้าสมมุติเอามาหารแล้วเหลือเศษไม่เป็นศูนย์เศษจะเป็นลบหรือเป็นบวกก็แล้วแต่นะครับแสดงว่าตัวประกอบที่เราเลือกมานั้นน่ะเป็นยังไงครับไม่เป็นตัวประกอบของพหุนามตั้งต้นแต่นี้เราหาเศษเหลือไปใช้อย่างไรนะครับเราหา c ที่ทำให้ pc เท่ากับ0นะครับเราจะได้อะไรครับจะได้ตัวประกอบ ที่หารพหุนามตั้งต้นเป็นยังไงครับ ลงตัวแต่นี้เราจะเอาทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับเดี๋ยวครั้งถัดไปเราจะมาเรียนเรื่องทฤษฎีตัวประกอบตรรกยะนะครับในส่วนของทฤษฎีตัวประกอบตรรกยะนะครับมันจะเป็นตัวที่เราให้เราเดาตัวประกอบที่มีอยู่ในโลกนี้เป็นร้อยเป็นล้านตัวเนี่ยให้แคบลงเมื่อเราเดาตัวประกอบให้แคบลงในโจทย์หนึ่งข้อสมมุติครูให้ px มาเป็น เป็นพหุนามดีกรี6ครูให้ px มาเป็นพหุนามดีกรี6ครูให้นักเรียนหา คำตอบของพหุนามครูถามก่อนถ้าเป็นพหุนามดีกรี6คำตอบเซตคำตอบไปลูกคำตอบหรือเซตคำตอบเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกี่ตัว ก็จะมีอยู่ด้วยกันสูงสุดคือ6ตัวนะครับอันนี้คือสูงสุดเพราะฉะนั้นครูอาจจะใช้ที่ครูจะบอกว่าเราจะมาเรียนกันทฤษฎีตัวประกอบตรรกยะเนี่ยใช้มาเดาตัวประกอบให้น้อยลงจากที่มีเป็นล้านตัวเนี่ยอาจจะเหลือประมาณสัก20ตัวสมมติเมื่อเหลือสโคปเหลือ20ตัวแล้วเราจึงใช้ประโยชน์จากทฤษฎีเศษเหลือเนี่ยเข้ามาทดสอบเมื่อเราแทนด้วยตัวประกอบที่เราคิดว่าใช่ ด้วยทฤษฎีเศษเหลือแล้วเศษเป็นศูนย์แสดงว่าตัวเหล่านั้นแหละก็คือตัวประกอบหนึ่งของพหุนามเราก็นำตัวประกอบตัวนั้นมาเข้าสู่กระบวนการหารยาวหรือกระบวนการหารสังเคราะห์ซึ่งเราจะเรียนกันในเทปถัดไปจะทำให้เราจากพหุนามดีกรี6เราก็จะได้พหุนามดีกรี5คูณกับพหุนามดีกรี1ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้เป็นพหุนามดีกรี1คูณกัน6ตัวเราจึงถึงจะหาเซตคำตอบของพหุนามตัวนั้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับว่าทฤษฎีเศษเหลือ ถามว่าถ้าจำได้แล้วจะทำให้เราแยกตัวประกอบของพหุนามที่ดีกรีมากกว่า2ได้รวดเร็วขึ้นนะครับแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าขอบคุณครับ